มีดหมอเทพศาสตราเล่มนี้เขามีดีอะไร ไป มีดหมอเทพศาสตรายันครูเพชรพญาธรปี 62 หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ มีดวาระพิเศษวัดสร้างเองฉลองอายุวัฒนมงคลหลวงพ่อครบ 98 ปีเมื่อปี 62 กรรมการพิเศษด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณสร้างน้อยเพียงแค่ 10 เล่มเท่านั้น ใบมีดขนาด 5 นิ้ว ยาวรวมประมาณ 9.5 นิ้ว ตอกลายเพชรพญาธรและอักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลังมากๆตอกโค้ดพัด 98 เล่มนี้ตอกหมายเลข 1 เลขแม่ทัพจ่าฝูง พิเศษบรรจุตะกรุดจานมือ ลายมือหลวงพ่อแท้ๆ1ดอกที่กันมีด ด้านละฝักทำจากไม้เสาสลาหลังเก่าหลวงปู่เทศวัดสัตทะเล พิเศษเล่มนี้มีรอยจานหมึกสีทองที่ฝักทั้งสองด้านเป็นลายมือหลวงพ่อแท้ๆมวลสารอาทิเกศาชานหมากจีวรสีผึ้งครั่งตะกรุดและผงวิเศษต่างๆมากมาย วิชามีดหมอหลวงพ่อเดิมและท่านยังเป็นเหลนแท้ๆของหลวงปู่เทศวัดสัตทะเลอีกด้วย มีดหมอเทพศาสตราในตำนานประสบการณ์วัดห้วยด้วนที่หายากที่สุดอีกรุ่นหนึ่ง สำหรับท่านใดที่มีแบบนี้ผมรับเช่านะครับหรือท่านใดที่อยากจะได้ไปบูชาก็ทักสถามมาได้นะครับเรามีสตรีมสดทุกวัน 2 ทุ่มเป็นต้นไป อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันเยอะๆนะครับ